เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ เลือกอยู่ได้แบบสบายๆเลยหลังนี้ เงียบสงบร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติ ติดถนนคอนกรีตถนนดีครับ เดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบาย ตัวบ้านก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ หรือถ้าจะให้สวยหน่อยก็ทาสีรีโนเวทหน่อยสวยเหมือนใหม่ เป็นสไตล์บ้านสวนครับ มีพื้นที่1ไร่ มีต้นไม้ผลไม้ให้แล้วด้วย น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ เจ้าของต้องการขายด่วนๆเลยเพียง 1,550,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน1ไร่ติดถนนคอนกรีต น้ำไฟพร้อมแน่นอนครับเสาไฟหน้าบ้านนี่เลย แต่ยังยื่นกู้ได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนครับก็ยื่นกู้กันได้ ในสวนก็มีทุเรียนมังคุดเงาะกล้วยมะละกอครบเลยครับติดถนนคอนกรีต ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีไม้เลือกซื้อกันประจำท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนพิกัดอยู่บางบุตรครับบ้านค่ายจังหวัดระยองครับโซนหนองบัว นัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเข้าไปได้ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ